เอาละครับรีวิวงานสวยๆเพื่อนๆได้เห็นของกันนะครับผมวันนี้ Isuzu D-Max All New 2012 นะครับผมได้ชุดยกคอม้า 6 นิ้วครับนี่เลยเป็นคอม้านะครับสำหรับตัวสูงเป็นคอม้าถ้าได้ระดับความสูงของคอม้าแล้ว ระยะยืดระยะยุบของปีกนกจะไม่มีระดับความชันนะครับรถจะบอกได้เลยว่าขับนุ่มเลยนะครับเอาละครับคอม้าก็ลักษณะคือติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ ลูกหมากเดิมนะครับผม เข้าไปเลยจุดยึดแคลิปเปอร์นะจุดยึดสายอ่อนเบรกเก็บรายละเอียดลึกให้เลยนะครับผมนี่ครับ คอม้านี่หนาๆก็ รับประกันถึง10 ปีนะครับเพื่อนๆนี่ผลงานของเราที่เราสร้างสรรค์ให้นะครับ เป็นชุดคิดดีๆที่ ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับไม่ต้องดัดแปลงแก้ไขรถนะครับขันน็อตเข้าไปสวยๆ จุดยึดทุกจุด นะครับแข็งแรงเลยนะครับ เดี๋ยวจะลงพื้นละ ต่อกันเลยครับก็ระดับความชันของเพลาก็ถูก drop ลงมาที่10 มิลนะครับนี่ นะครับแล้วก็ชุดอะแดปเตอร์เพลากลางก็ติดตั้งเข้าไปแล้วนะครับองศาเพลาดีเยี่ยมเลยนะครับก็ลอง อยู่ในตำแหน่งที่5 นิ้วนะครับ นะครับก็ลองปรับองศาสแลกรัดเข้าไปเลยนะครับงานเนียบๆ drop สายเบรกยึดเข้าไปละนะครับ เดี๋ยวลงพื้นแล้วก็จะได้ทดสอบขับแล้วครับ